เยี่ยมน้องแอนนี่นะครับผม พอดีบอสบิ๊ก บอสโน้ต แล้วก็โรงพยาบาล KRM นะครับ KRM Hospital เสริมนมให้ศิลปิน โครงการโตเกียวเสริมสวยให้ศิลปิน ครูจูนี่ก็เสริมหน้าอกให้แล้ว น้องแอนนี่วันนี้ผ่าเสร็จแล้วจะมาเยี่ยมนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง คือการเป็นนักร้องเนาะ บอกซื่อๆว่าทำนมมันก็หลายแสนอยู่นะครับ 2-3 แสนอยู่ เพราะเราเลือกของแพงนะครับ แต่ว่าทางโรงพยาบาลก็ support หมอกรวิน บอสบิ๊ก บอสโน้ต support นะครับ เขาเป็น partner กับทางค่ายเพลง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ได้โอกาสในการทำนมให้ศิลปินนะครับผม บอกเลยว่ามาเป็นศิลปินที่นี่ดีมาก ดังกะดัง รายได้กะได้ นมฟรีอีก นมราคา 3-4 แสนก็ฟรี เพราะว่าบอสบิ๊ก บอสโน้ตโจกให้ แต่ว่าต้องเฮ็ดงานคืนเด้ ต้องตั้งใจทำงานเด้ บ่เอาเงินนำ แต่ว่าต้องตั้งใจทำงาน อ่ะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมน้องแอนนี่กัน
น่าจะเป็นพ่อหรือเปล่า บอสบิ๊กมาแล้ว
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแพนกล้องได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อ นี่ไงคุณพ่อมาแล้วนะคะ ทางคอมเมนต์บอกว่าคุณพ่อมาเบิ่งลูกสาวเจ้าเด้อ บ่แม่นเมายาสลบบ่ ทันได้เซาอยู่ค่ะ
แต่ก็เมากับว่ารู้เรื่องอยู่ เซาสิเมาพี่น้อง คุณแม่สวัสดีนะครับ
เออ บอสบิ๊กมาแล้ว
ป๊าด ใส่ละนะ อกนมไหมละนะ
เออ
หนูบอกเลย พี่เจนนี่ชิดซ้าย
อ่ะ ยังไง
คุณจูนนี่ก็
ชิดขวา
แล้วหนูอยู่ไหน
ตรงกลาง
เออ ป๊าด มื้อนี้ทำการผ่าเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว กับการเสริมหน้าอกครั้งแรกในชีวิตเป็นไงบ้างลูก
โอ้โห หนูบอกเลยว่าโรงพยาบาล KRM เฮ็ดดีแฮงค่ะพ่อ ตอนนี้คือไม่มีความเจ็บเลย
ตอนสลบนั่นเพิ่นฝันเพิ่นหยังบ่ มีความฝันความหยังบ่
บ่มีเลยค่ะ
บ่มีเลยค่ะบอส แต่ว่าสร้างตำนานเด้ค่ะ
ว่า
เป็นคนแรกของโรงพยาบาล KRM เลยที่สร้างตำนานออกมาจากห้องผ่าตัดก็คือฟ้อนออกมาเลย ถ่ายคลิปไว้ค่ะ ผู้ใดอยากเบิ่งเตรียมโตเบิ่งได้เลยค่ะ
แต่หนูบ่ฮู้ตัวเลย
ฟ้อนออกมาแล้วก็น้องคนหยัง น้องคนเกษตรวิสัยออกมาเลย ฮ้องกากๆออกมาจากห้องผ่าตัดค่ะบอส
โอ้
คือสร้างตำนานอีหลี
ย่านเขาบ่ฮู้เป็นนักร้องบ่
แม่น
ย่านเขาบ่รู้ว่ากลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนะ
ห้องข้างๆกันคือ อ๋อ แสดงว่านักร้องคนนี้ผ่าตัดเสร็จแล้ว
เออ อันนี้คือเสริมเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ลางานกี่วันคะ
โอ้ย เดี๋ยวหนูหาย หนูรีบกลับไปคืนค่ะ หนูไม่อยากลาโดนค่ะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวอันไม่ป้าป้าไม่มีคนช่วยร้องเพลง
เออ
เฮ็ดงานจะเปลี่ยนลูกจะพ่อค่ะ
อุ้ย อุ้ย
จักปีเนาะ เฮ็ดงานอีก 10 ปีวะเนาะพ่อว่าราคานม
ไม่พ่อ ทำนมแล้วมันต้องปังกว่าเดิม ต้องมีงานเดี่ยวเข้ามา
เออ
เออ หนูจะทำให้มันพ่อมีงานเยอะขึ้นเรื่อยมากกว่าเดิม
เออ
แม่นค่ะ แล้วก็จะได้อันไถค่านมให้พ่อคือ
มูลค่าเท่าไหร่คะเนี่ยคุณ
แจ้งได้เหรอคะ
ได้สิ มันก็
แจ้งได้อยู่ใช่ไหมคะ ใช่ หนูไม่ทราบจริงๆ เพราะว่าเห็นในสคริปต์เขาไม่ให้พูด
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่ว่า
อ๋อ แล้วแต่ ไม่รู้ตัวของครูจูนพูดได้ไง
อ๋อ เหรอคะ
อันเดียวกันบอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน พูดได้ไหม
ก็หลัก
ก็
หน่วย ก็หก
ก็ใช่ ก็
ห้า ห้า
กะหน่วยสิบ ร้อย พัน หมื่น แสนค่ะ
หก ห้า
กะหกอยู่ค่ะ
หกหลัก
ใช่ หกหลักอยู่ เพราะว่าน้องช่างใช้เทคนิคที่แผลเท่านี้เองค่ะบอส นะคะ เทคนิคกรวยด้วยนะคะ
เทคนิคกรวย เทคนิคเดียวกับครูจูนไหม
เดียวกันค่ะ เดียวกัน แต่ว่าซิลิโคนคนละตัว ของน้องจะเป็นซิลิโคนเกรดที่นุ่มกว่า ใช่ เพิ่นเลือกเองเด้ พ่อ เพิ่นเลือกเอง
เลือกนุ่มกว่า
เลือกนุ่มกว่า
ให้บ่ได้จับ นุ่มบ่นุ่มแต่ใช้บ่ได้จับอยู่ดี
เพิ่นเลือกเองเด้ค่ะบอส
เป็นไงบ้าง ดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณบอสบิ๊ก แล้วก็บอสโน้ต แล้วก็พี่หมอวินนะคะ ที่ให้หนูได้มาเสริมเนาะค่ะเนาะ บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ แบบ
บ่เสริมอะไรหรอก มันเป็นอันนั้นโพด มันแบนเป็นแบนโพดเออ
อุ๊ย
ตอนเปิดวงใหม่ก็จะได้แบบปังปุริเย่ไง
ปัง ให้มันแบบว่า
ออกซิงเกิลใหม่ต้อนรับน้อง
ว้าย
อุ๊ย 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 อันนี้คือเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ว้าย หนูบ่ฮู้เลยเด้นี่
อุ๊ย อุ๊ย สั่งตำนานเลย
ซิงเกิลใหม่ หน้าอกใหม่
ว้าย
กับผลงานเพลง
จังไหน
หน้าอกใหม่
น้องคนเสริมนมอยู่ไสเอา
อันนี้ล่ะค่ะ เพลงนี้คือสั่งตำนาน โอเค สั่งตำนานเลย คุณหมออักหัว พยาบาลอักยิ้มนะคะ ก็คือออกมาแล้วค่ะบอส ออกมาแล้วก็คือร้องเพลงนี้มาแล้วก็ควักหาพยาบาลแล้วก็บอกว่า คิวต่อไปหนูร้องเพลงอะไรต่อคะ ก็คือเลือดศิลปินก็คืออยู่ในโตเลย
หนูบ่ฮู้เลย
ไปเบิ่งไปทั่วติ
ไปทั่วไปที่ไปเลยก็คือสิแบบ ก็คือเหมือนว่าเจ้าของ
เมายา
เจ้าของอยู่ทั้งเวทีอยู่สิแม่นบ่ เออ นะ ว้าว
วันนี้มาอัปเดตแล้วนะครับ มาดูให้แล้ว เมื่อกี้ไปกินส้มตำมา ก็เลยคิดว่า เออ กินเสร็จก็จะมานี่พอดี
ค่ะบอส
ก็กินสตำบักหุ่งแล้วกับแม่นี่ล่ะ
ขอหนึ่งเพลงนะคะบอสพานา
ได้ หนึ่งเพลงพร้อมหน้าอกใหม่
อ๋อ
บอกเลยว่าใส่ชุดสวยแน่นอน ก็เหตุผลที่ให้มาทำเพราะว่ามันไม่ทำไม่ได้
ปังแน่นอน
เพราะไม่งั้นออกเพลงไม่ได้จริงๆ
อุ๊ย มันมีปัญหาขนาดนั้นเลยเหรอคะบอส
เอา เขาสิใส่ชุด สิมาใส่ยัดฟองน้ำถึงเมื่อยอยู่นี่บ่ไหวเด้อ เปียง ซื้อฟองน้ำไทยมันเบิดหลายก็เฮ็ดนมแล้ว
แม่นค่ะบอส ไม่จะเป็นเบาถือค่ะ
จะมายัดอยู่นั่นเบิดหลายแล้ว เบิดหลายหมื่นหลายแสนแล้ว
เออ
เราทำให้มันจบ เพราะว่าเราเป็นนักร้องศิลปินมันก็ต้องความมั่นใจเนาะ
ใช่
ประตูด่านหน้าคือหน้าตาและหุ่นรูปร่าง
ใช่ค่ะ
ที่เราต้องใช้ตลอดชีวิต
ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอบคุณบอสโนตด้วย หมอกรวินด้วย แล้วก็ทางโรงพยาบาล KM ที่แบบว่าซัพพอร์ตในเรื่องราวต่างๆ นะครับผม เดี๋ยวอะไรดีเทลต่างๆ ค่อยมาพูดกันอีกทีนึงก็ได้
ใช่
อัปเดตเรื่อยๆ ส่วนคุณจูนเขาเปิดจลัดยัง เขาปล่อยยัง เขาเปิดออกยัง
เปิดให้เห็นแล้วค่ะบอส
แต่ว่าบ้านนี่ถอดขากัน
ใช่ค่ะ ยังไม่ถอดมาก แต่คือว่านมสวยมากเลยค่ะ แล้วแผลขนาดเพิ่นนั่น พี่แกบอกว่าแผล
แต่ของแอนนี่ไม่มีเลย แล้วเวลาทำมา มันเป็นรูมีอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นคนจ่อยอยู่แล้ว มันก็เลยดูสึกว่ามันใหญ่กว่า อันนี้ 350 หรอ
330 ค่ะ
330 ก็ยังถือว่าใหญ่อยู่นะนี่
ใหญ่ค่ะ ใหญ่ ใหญ่กว่าครู ใหญ่กว่าครูจูนเนาะ
ใช่ค่ะ ครูจูน 315
ใช่
เอาเหรอ ใหญ่กว่าครูจูนเหรอนี่
เลือกเอง ตอนแรก
สมพ่อเพิ่นบอกครูจูนชิดซ้ายชิดขวาเนาะ
เพิ่นสิเอา 360 65 พุ้นเด้
ทีแรกหนูเอา
บอ ตอนแรกนะ
ที่บ่หลังหักกูติลูก
หนูกลัวหลังหักหนูเลย
ใช่ เพราะหนูเป็นคนหุ่นตัวเล็ก ก็น้ำหนักก็น่าจะโอเคแล้วแหละ
โอเคแล้ว
โอเคนะครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วพี่น้องอัปเดตแล้วกะสิ 2 สัปดาห์บ่ลางานกันว่ากันไป บ่เห็นหน้าเห็นหนวดแล้ววันนี้
อุ้ย กลับมาทีนี้ปังแน่นอนค่ะ
ปังแน่นอน
ขออนุญาตถามเครื่องนี้หน่อยค่ะ บอสมาพอดีเนาะ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกบอส ลูกๆมาทำแล้วเป็นความรู้สึกจังใด
เราก็รู้สึกดีใจแหละ เราจริงๆแล้วเราทำค่ายเพลงเนาะ
ค่ะ
ค่ายเพลงก็เป็นเรื่องของเสียงเพลง แต่ว่าหน้าตาก็สำคัญ
ใช่ค่ะ
หน้าตารูปร่างลักษณะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนักร้องหญิงของเราเนี่ยในค่ายเรามีทั้งหมดสี่คน
สี่คน
สี่คน ซึ่งคนหนึ่งเจนนี่เขามีอยู่แล้วเขา ครูจูนี่ก็ทำไปแล้วเพิ่งจบ
ค่ะ
อันนี้รายที่สองนะครับ
ได้ยินข่าวว่ากระซิบกระซิบกึกกึกกึกว่าจะมีใครมาทำอีกไหมคะ มีไหมคะ จะมีอีกไหมคะ จะส่งรูปคนไหนมาอีกไหมคะ
คือต้องส่งอยู่แล้ว ยังมีอีกอยู่
ยังมีอีกอยู่
แต่ว่าบอกไม่ได้ ต้องเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ ใช่ พี่ๆรอเซอร์ไพรส์ได้เลย
มันจะมีใครอีกล่ะ
มันจะมีผู้ใดอีกล่ะ
มีแค่นั้น เออ
ตอนนี้คอมเมนต์ว่าสแตมป์ สแตมป์ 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 แน่นอน
ต้องรอดูก่อน
ต้องรอดู
ว่าอะไรยังไง
โอเคค่ะ ยังไง
เออ เดี๋ยวมาสุกคนล่ะ บ่ยากดอก ว่าแต่บอกว่าแต่ร้องเพลงมันถืกคีย์บ่ ดื้อบ่มึนก็สิพามาเฮ็ดเบิดล่ะ จมูกมันนั่นนะ
ว้าว
เสริมเข้าไปติล่ะ
เออ เอาเข้าไป
มันคืออินซี่
โอเคค่ะ นี่นะคะ
ป๊าด พี่น้อง มาดีแท้ มาดีแท้ ได้ไปอยู่โตเกียวมิวสิก ได้ไปเฮ็ดน่องนม คือแต่ดีใจคักแท้เนาะ ดีใจแทนน้องอันแอนนี่ ครูจูนี่ คิวต่อไปก็สิน้องสแตมป์แล้วเนาะพี่น้อง ผู้หญิงก็มีส่ำนี้แหม แม่นบ่จ้า คันแม่นสิเฮ็ดต่อไปก็สิแม่นน้องอันสแตมป์นั่นล่ะ <laughs> โอ้ย ขอไปเฮ็ดงานนำจักเดือนได้บ่บอสบิ๊ก ก็อยากมีคือกันเด้จ้า อยากมีคือกัน อยากมีน่องนมคือกัน แต่ว่าคันสิไปเฮ็ดเองก็สิเบิดหลายแสนเนาะ ก็สิเอาเงินไสมาเฮ็ด บ่มีเงินไปเฮ็ด ไปอยู่ค่ายเพลงโตเกียวจักเดือนสองเดือน พอให้เฮ็ดน่องนมฟรีแหน่เป็นหยัง <laughs> อ้าว เว้าหยอกเว้าเล่นพี่น้อง เว้าแซว เว้านัวหัวม่วนเนาะจ้ะ เอาคลิปมาฝากแม่ๆ คลิปอันบอสบิ๊กไปเยี่ยมน้องแอนนี่ น้องแอนนี่ได้เฮ็ดน่องนมแล้ว น้องสิกลับมาเวอร์ชั่นใหม่เด้บัดนี้พี่น้อง เวอร์ชั่นที่อวบอึม ปังๆ เด้บัดทีนี้ เห็นน้องแอนเจนนี่บ่ น้องเจนนี่เพิ่นก็แบบ ถึงจะตัวเล็กแต่ก็เซ็กซี่นะ น้องอันแอนนี่กลับมาก็สิเซ็กซี่จวดจาดฟาดบึ้มคือกันล่ะพี่น้องเนาะจ้า